รายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 1 1 เมษายน 2566 นายกิตติชัย สิริเกต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบกน้อยหนองแคนหนองแปน อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต 1 องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ตอนที่ 1 1. ด้านการบริหารวิชาการและเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนให้สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับครอบคลุมภารกิจของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการความจำเป็นของผู้เรียนและผู้เกี่ยวข้อง กระบวนการที่ถูกต้อง และผู้เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนและมีการดำเนินการตามแผน 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรสถานศึกษามีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนในท้องถิ่น โดยมีผู้บริหารครูผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนาและจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วนคือ มีวิสัยทัศน์ จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะอันพึงประสงค์ โครงสร้างเวลาเรียน คำอธิบายรายวิชาเรียน มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามและประเมินผลการใช้หลักสูตร และปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา 1.3 การพัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ครูมีกระบวนการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมผู้เรียน การเลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดและประเมินผล จัดกระบวนการเรียนรู้ตามแผน พัฒนากระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือวัดและประเมินผล นำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการเรียนรู้ 1.4 การส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ การจัดการเรียนรู้ พัฒนาส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรที่กำหนด ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษาบรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆ มีการรายงานผลการนำหลักสูตรไปใช้ 1.5 นิเทศกำกับติดตามประเมินผลการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา นิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีการริเริ่มพัฒนาส่งเสริม กระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ และมีการประกันคุณภาพทางการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบ 1.6 การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อนำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา 2. ด้านการบริหารสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารจัดการสถานศึกษาด้านวิชาการ ด้านการบริหารบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารทั่วไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบายและหลัก บริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีระบบสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มี กรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน มีการติดตามและประเมินผล มีการรายงานผลการดำเนินการและนำผลไปปรับปรุง 2.3 การพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้โอกาสความเสมอภาคและ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมการบริหาร การบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุกในการริเริ่มพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานการบริหารงาน โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า มีการนำไปปฏิบัติจริงและบรรลุตามเป้าหมาย 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาสร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน 4. ด้านการพัฒนาชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้ พัฒนาสร้างความร่วมมือ อย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณภาพ จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 4.2 การจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา โดยพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น 5. การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิตอลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพของผู้บริหารสถานศึกษา รอบรู้ในการบริหารมากขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ 5.2 การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารการจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา โดยการนำความรู้ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพมาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีการรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหารและนำผลไปปรับปรุง ตอนที่ 2 การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา 2.1 เชิงปริมาณ ปฏิบัติงานบรรลุเป้าหมายเชิงปริมาณได้ครบถ้วนตามข้อตกลง และมีความถูกต้องเชื่อถือได้ 2.2 เชิงคุณภาพ ผลการพัฒนาเกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้น รางวัลที่เกิดกับนักเรียน รางวัลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 70 ประจำปีการศึกษา 2565 ระดับศูนย์เครือข่ายคุณภาพการศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้ลำดับที่ 8 การแข่งขันคอมพิวเตอร์ การใช้โปรแกรมนำเสนอป .4 ถึงป .6 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ป .1 ถึงป .6 รางวัลเหรียญทองการแข่งขันคัดลายมือป .1 ถึงป .3 และรางวัลเหรียญเงินการแข่งขันอัจฉริยภาพทางคณิตศาสตร์ป .4 ถึงป .6 รางวัลการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษา และพละศึกษาป .1 ถึงป .6 องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ปฏิบัติงานที่รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชาที่เกี่ยวข้องกับภารกิจของสถานศึกษา ตามนโยบายของรัฐบาลกระทรวง และส่วนราชการเจ้าสังกัด มีผลสำเร็จตามนโยบายดังกล่าวทั้งด้านปริมาณและคุณภาพ